กราบสวัสดียามเช้านะครับวันนี้อยู่กับผมแคมปิ้งซิ่งสองล้อ Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรา เดินทางไปไหนกันฮะอาม
เจ็ดคตครับพี่
เจ็ดคตจังหวัด
จังหวัดสระบุรีครับ
โอเคครับผมวันนี้เรามากันทั้งหมด4ลำนะครับผมมี Super Cub 2คันแล้วก็ Honda Rebel นะครับเติมน้ำมันอยู่1คันแล้วก็ ยามาฮ่า SR อีก1คันนะครับ ขณะนี้เวลาก็ 7:07 น.นะเดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่า ไปลุย
กระเป๋าไม่มีอะไรนะมียางอะไร
นี่อะไรพี่เนี่ย
ยางอะไรไขควงประแจ
อ๋อ คิดว่าแต่เสบียง
ไม่มีเสบียงเต็มเลยเสบียงมีน้ำขวดเดียว
<laughs>
ไม่มีอะไรเลย
ข้าศึกโจมตีเหรอเนี่ย หากินอะไรก่อนดีกว่า ตอนนี้เราก็ถึงองครักษ์แล้วนะครับ แวะ ทานข้าวเช้ากันก่อนนะครับ แล้วก็เติมพลังนะ เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อนะครับไม่ไกลครับทริปนี้ แค่ประมาณเท่าไหร่200 โลถึงไหม ประมาณ100 โล
100 กว่าโลครับพี่
100 กว่าโลเองใกล้ๆนะ วันนี้ทริปไปเช้าเย็นกลับนะครับผมเพราะว่าเวลาเรามีแค่1วันนะครับ โอ้โหอุโมงค์ต้นไม้ โอ้สดชื่น เราเห็นมันมีตัวอะไรนะครับอยู่กลางทางนะข้างหน้าเรา อะไรวะน่ะเสือหรือเปล่า ตัวอะไร หมาปู่หมูป่า พี่เขาบอกว่าช่วงนี้นี่นักท่องเที่ยวหลงบ่อยนะครับ จุดชมวิวนะครับ โอ้ย เย็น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  ชื่น เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวกันนะครับ เขาบอก 1.5 โล ร่องรอยทางเหมือนไม่ค่อยมีใครเข้ามาเลยนะ โอ้อากาศเย็นมากๆครับพี่น้อง หนาวเลยผมได้สั่นเลย ไม่มีลูกมะกอกด้วย
เขาปิดจุดชมวิว
เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศ work ไหมเนาะ
โอเคนะโอเคเลย
เขาปิดเหรอ
อะไรครับ
เขาปิดเหรอ
ไม่ได้ปิดนะครับ
มาอะไรกันเนี่ย
ถ้าปิดเข้าไม่ได้แล้ว
ตอนนี้
ถ้าปิดเข้าไม่ได้
<laughs>
ไอ้
ถ้าเข้าได้
ไม่เขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าไปหลงนะครับ ตรงที่ทางเดินน้ำตกเขาเลยขอแลกอันนี้ไปก่อนแลกบัตร นี่ก็เป็นจุดชมวิว นะครับ ตรงบริเวณจุดชมวิวของเจ็ดคตนะครับก็จะมองเห็นนู่นครับลานกลางเต็นท์นะครับหนองน้ำที่ นักท่องเที่ยวนิยมมากางกันครับตรงนู้นครับ แต่เราหาเก็บมะกอกป่ากันก่อนนะครับ ไม่ไหวต้อง3 ลูก10 บาทนี้เต็มต้นเลย
นู่นนะ
โน่นครับ ยังดกเลย เจอน้องกระต่ายด้วย จับน้อยจับน้อย คือพ่อไม่ให้จับเลยครับ อุ้ย วันนี้รู้สึกว่านักท่องเที่ยว บางตานะครับ ปกตินี่เต็มลานละ
ทางกางเต็นท์บริเวณนี้นะถ้าท่อน้ำนะ
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติครับของเจ็ดคตนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในดงป่าหวายนะ ระยะทางประมาณ2 โลกว่าๆนะ
200 กิโลนี่
200 กิโลเมตรครับ โอ้โห <laughs> ไม่ไหว หันหลังกลับดีกว่าครับ
จอกก็ตูดฉีกอย่างเงี้ย
เราพบขี้นกนะครับ
นกอะไรขี้นกอะไรเนี่ย น่าจะเป็นนกไอ้นั่นน่ะ
นกเอี้ยงครับ
นกอะไรนกเอี้ยงนกเอี้ยงเขียวขาวไง
<laughs> ยอดดูขี้รู้เลย เอากล้ากินไหม
ตาเหลือกนะ
ก็โคตรเลยพี่
ไหน
ถ้ามีหนามเลยไม่ใช่
ไหนตะขบ
จ้ะ
ไม่ใช่ลูกอะไรไม่รู้นะ
ลูกตาเหลือก
หวาย ก็ สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยต้นหวายนะครับเนี่ยเป็นอุโมงค์ หวายเท่านั้นครับ
หมอที่เขาใช้ตีนักเรียนสมัยก่อน
โอ้โห
หมอแช่งเกลือ
ท่านใดที่มาเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ อย่าลืมเอาน้ำติดมาด้วยสักขวดนะครับ ไม่งั้นท่านอาจจะได้กินน้ำตกก็ได้นะครับ หรือไม่ก็กิน น้ำค้าง ใบไม้นะครับผม ต้นกัดลิ้นลิงนะแสดงว่า ลิงมันมากัดแล้ว <laughs> ต้องแสบลิ้นแน่นอน
อย่างนี้ลื่นนะลื่นนะ
ดูจากการตั้งชื่อนะครับ
รอยซากคนลื่นเลย
เราเดินทางมาได้ครึ่งทางครับแล้วก็เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกละ อยู่ข้างหน้าเรา
520 เมตร
อีก520 เมตรนะครับถึง
ครึ่งกิโล ร้อนเลยวุบเลยเนี่ย
ไส้เดือนตัวเบลอ เจออะไรครับ
น่าจะฟ้าลงร้อนอย่างเงี้ยดูไหมเนี่ย แต่ตรงเงี้ยร้อนเนี่ยเอาไปลง
มือร้อนๆเลยนะ
ร้อนตรงเงี้ย
รอยอะไรวะเนี่ยไม่ไหม้
ฟ้าลง น่าจะฟ้าลง แล้วมันไหม้แค่พื้นดูดิรอบเนี้ย
ครับ
ปุ๊บมาแล้วก็ไหม้ปุ๊บแล้วก็ขึ้น
อุ่นๆ
ร้อนเลย
ตอนนี้เราเข้าใกล้น้ำตกแล้วนะครับ เสียงน้ำตกเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ ว้าว ถึงแล้วนะครับน้ำตกของเรา เส้นทางก่อนที่จะถึงน้ำตกนะค่อนข้างลื่นนะครับต้องระมัดระวังหน่อยหนึ่ง อึ๊บ ถึงแล้ว ถึงแล้วดิ
ถึงแล้ว
ที่นี่คือน้ำตกเจ็ดคตเหนือนะครับ เอาตีนแช่น้ำต้องหน่อยก่อนดีกว่า
ลูกเรียนลงป่ะ เลยดิตรงเนี้ยนะ ลึกไหม
สำหรับที่นี่นะครับใครที่ ไม่อยากกางเต็นท์นะก็มีบริการห้องพักไว้ให้ด้วยนะครับ นี่แล้วผมแพนกล้องให้ดูนะ แน่ หลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับนี่บ้านพัก ก็อยู่ใกล้ๆตรงจุดกางเต็นท์นั่นแหละครับ อลังการเลยกระจก รอบบ้านเลย หลายหลังนะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนดีกว่าที่นี่มีร้านอาหารไว้คอยบริการด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ ไม่อยากประกอบอาหารนะก็ซื้อกินได้นะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย ไข่เจียวก็มีป๊าบ กินอะไรดีนี่นะครับเวลาเปิดปิด ของร้านข้าวนะครับตามนี้เลย น่าจ่ายเลย นี่รายการอาหารนะครับ นี่ก็เป็นห้องรับประทานอาหารนะครับ กว้างใหญ่เลยทีเดียว กินข้าวกันก่อนดีกว่า
หรือ กลับถึงบ้าน
โอ้ทำไมเจน้ำมันดีจังเลยรุ่นนี้เนี่ย เจน้ำมันดีจังเลย
ใช่เลย
เกณฑ์น้ำมันใช้วัดไอ้กะเอาครับ
ถามว่าใช้อะไรใช้ประสบการณ์
ตกใจ
เดี๋ยวเจอฝน
ถึงฝนเจอฝนนะ
ฝนตั้งเข้ามาแล้ว
หมดแรงขาอ่อนด้วย
อ้าวพ่ออ่ะ
ใส่ถุงมืออยู่มั้ง
อ๋อ <coughs> มาแล้ว เจอเจ้าถิ่นแล้ว พญาวานรนะผม เราเจอพญาวานรแล้ว พญาวานรครับ เจอแก๊งลิงแล้วนะครับแก๊งหนึ่งตัวนี้ขับรถช้าๆหน่อยนะเราเหยียบลิง นั่งรอให้อาหารแน่นอนเลยเนี่ย โอ้ลิงน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย